สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนอัจฉริยะโดนตำรวจออกหมายเรียกปมคดีแตงโมวันนี้ 19 มิถุนายน 65 มีรายงานว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มีหมายเรียกจากสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นลงวันที่ 17 มิถุนายน 65 ข้อหาร่วมกันดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำตามหน้าที่และหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาโดยนายอัจฉริยะจะต้องเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นในวันที่ 1 กรกฎาคม 65 นี้ทั้งนี้คาดว่านายอัจฉริยะโดนหมายเรียกดังกล่าวเนื่องจากพูดพาดพิงเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีแตงโมโดยในตอนนี้นายอัจฉริยะยังไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆจากการโดนตำรวจออกหมายเรียกแต่มีโพสต์หนึ่งที่ทางเพจ Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่มีการเขียนข้อความไว้เมื่อวานนี้ราวๆ 4 โมงเย็นพร้อมกับมีการปักหมุดไว้อยู่บนสุดของเพจโดยข้อความดังกล่าวระบุว่าเมื่อเช้าผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนชมรมกระซิบมาว่าคุณรู้หรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผมฝากทุกคนช่วยตามคดีน้องแตงโมต่อด้วยนะครับงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ